ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิก แบบกราฟิกเคลื่อนไหว เรื่อง การศึกษาและการเรียนรู้ด้วยแท็บเล็ต สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาแจกแท็บเล็ตให้แก่นักเรียนเพื่อไปศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้วยแท็บเล็ต แล้วนำมาเสนอในชั่วโมงหน้านะคะ เพื่อนเพื่อนหลังเลิกเรียนวันนี้เราไปเล่นกีฬากันไหม ไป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  เอ๊ะ แต่พรุ่งนี้เราต้องนำเสนองานนะ งั้นพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านนะ การนำเสนอเรื่องแท็บเล็ตสามารถทำได้หลากหลายมุมมอง ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการเน้น เช่น
ข้อหนึ่งนะคะ การใช้แท็บเล็ตในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ของแท็บเล็ตในด้านการศึกษา การทำงานหรือการบันเทิง การใช้งานแท็บเล็ตในการเรียนออนไลน์ หรือการทำงานจากระยะไกลค่ะ ข้อ สอง นะคะ เทคโนโลยีในแท็บเล็ต ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในแท็บเล็ต เช่น ชิปเซ็ต ระบบปฏิบัติการ iOS Android และฟีเจอร์ใหม่ๆ ค่ะ ความแตกต่างระหว่างแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อ สาม ค่ะ แท็บเล็ตในวงการการศึกษา การใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนการสอน เช่น แอปพลิเคชันสำหรับการศึกษา การใช้แท็บเล็ตในห้องเรียน และผลกระทบต่อการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ
สรุปค่ะ การใช้แท็บเล็ตในการศึกษาจึงเป็นเครื่องมือที่สะดวกและมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการเรียนรู้นั่นเองค่ะ